นักวิ่งบอกพร้อม กัปตันนะครับพร้อมจะบินนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมไป โอ้ เสียงยัง ว่าวหักนะครับดังเพลาะ ผมยังตกใจเลยนะครับพี่น้อง เสียดายนะครับว่าว ประดิษฐ์ลายสวยงามมากครับ สวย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  เห็นไหมผมกล่าวขั้นต้นเลยว่า ถ้าโครงสร้างของเขาเนี่ยเกิน2 ปีใช่ไหม มันก็จะอย่างนี้แหละนะครับ มันจะเปราะนะครับมันจะหักนะครับ ไม้ไผ่ไม่เป็นแก่นแท้ๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะลายสวย ลายนั้นลายยักษ์เนาะ ผ่านไปนะครับหมายเลข17นะน่าเสียดายนะครับ ประดิษฐ์ลวดลายอย่างสวยงามจริงๆนะครับโครงสร้างว่าว ไม่แข็งแกร่งพอนะครับ พอสู้ลมไม่ได้นะครับว่าวก็จะมีปัญหานะครับโชคดีที่ตอนขึ้นเนี่ย ลมไม่ค่อยแรงนะครับถ้าลมแรงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับว่าวคงจะ หักตั้งแต่ช่วงล่างเลยนะครับ ว่าวเสียงดังเปาะ นะครับจึงหักนะครับ ว่าวจะขึ้นตัวต่อไปครับได้แก่ว่าวหมายเลข พร้อมยังลูกพร้อมขึ้นหรือเปล่า เอาหมายเลข9ชะลอก่อนนะครับหมายเลข9ชะลอก่อน เลข9พร้อมเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับน่าเสียดายนะครับขนาดลมไม่แรงนะครับ แรงหักนะครับ อันนี้หมายเลข5นะครับของ สาขา ศิลปศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ หมายเลข5นะครับหมายเลข5ลมแรงพร้อมจะขึ้นยังครับท่านอาจารย์ พร้อมนะครับนะกัปตันบอกว่าพร้อม <laughs> ฝีพายพร้อมยังครับ นักวิ่งนะครับฝีพายถ้าพร้อมครับดูที่ธงตัวเองนะครับดูที่ธงตัวเองหรือเปล่าครับดูธงตัวเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งสัญญาณทีหลังนะครับดูที่ธงนะครับธงดำนะครับ ธงดำเป็นส่งสัญญาณนะครับถ้าพร้อม ก็จัดการเลยนะครับ พร้อมนะครับ พร้อม ไป ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ระวัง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 อุ้ย โอ้ย แขนพับเลยครับ แมวตัวนี้นะขาอ่อนนะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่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 ครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ใหม่นะครับเอาใหม่ เอาพร้อมครับพร้อม ยังนะครับยัง นักวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งนะครับอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งนะครับทางกัปตันมาอย่าเพิ่งวิ่ง ต้องเก็บหางให้เรียบร้อยก่อนนะครับต้องเก็บหางก่อนนะครับ หมายเลข5นะครับสัญลักษณ์ตาแมว สาขาศิลปศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ นะกำลังขึ้นปรากฏว่ากระพือปีกนะครับ ทำเหมือนกับ ว่าเป็นอะไรนะ เป็นค้างคาว กระพือค้างคาวนะครับเหมือนค้างคาวเป๊ะเลยนะครับ ขึ้นรอบสองนะครับพร้อมหรือยังครับ หมายเลข7นะครับ ไป 7ครับเราขึ้นไปครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข7นะครับไปแล้วนะครับ ขอไปหมายเลข5พูดผิดหมายเลข5ตัวเองที่เขียนเลข7หมายเลข5ครับ แมวนะครับสัญลักษณ์แมวครับ สาขา ศิลปศึกษา ราชภัฏบุรีรัมย์ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะ ขึ้นไปแล้วก็สวยงามครับครั้งแรกยากในการขึ้นนะครับ หมายเลขอะไร 9พร้อมขึ้นไหม เอาว่าวตัวต่อไปครับว่าวหมายเลข9นะครับ หมายเลข9นะครับ เอาพร้อมหรือยังนักวิ่ง พร้อมยัง นักวิ่งพร้อมนะครับ ฝ่ายส่งว่าวกัปตันพร้อมนะครับหมายเลข9นะครับ พร้อมขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยเอามาโอ้ยหักหมดแล้วนายปล่อยว่าวไม่พร้อมกัน นะ ว่าวหักเลยนะครับ โครงสร้างมันเล็กนะครับนอกจากโครงสร้างเล็กแล้ว นั่นหักซ้ำอีกซ้ำ คือ <laughs> โอ้ยสรีเจไปเอง นี่แหละปล่อยว่าวไม่พร้อมกัน ว่าวมันเป๋ ก็ น่าเสียใจนะน่าเสียดายนะ โอเค ผ่านไปแล้วครับหมายเลข9นะครับว่าวหักอีกแล้วนะครับ อันนี้เลยครับเนี่ย ให้ดู นี่ เอาว่าวตัวต่อไปครับ หมายเลข10นะครับหมายเลข10นะครับ นารายณ์ปฐมศิลป์นะครับพร้อมยังนักวิ่ง พร้อม ไป ครับไปแล้วเสียงแอกสนูนะครับ พี่น้องชาวว่าวครับขยับว่าวท่านไปด้านทิศเหนือนิดหนึ่งด้วยนะครับ ขยับว่าวนิดหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าว่าวแอกยักษ์จะมีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ท่านขยับว่าวของท่านไปด้านหน้านิดหนึ่งนะครับไปด้านทิศเหนือนะครับไปทางรถไฟนะครับ นะว่าวขึ้นสวยๆเนี่ยผมอยากให้ติดลมนานๆนะติดลมนานๆนะครับ เพราะว่ามันสวยงามนะครับ ว่าวแอกยักษ์เนี่ยมันขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยมันสวยงามมากนะครับ เพราะว่าความชัดเจนมันมีนะครับ ความชัดเจนมันมี ทางไหนพร้อมครับ ทางไหนพร้อม ดิ่งเลย เอาระวังหูด้วย ว้าย นั่น แมวเนี่ยมันแรงนะครับ มันข่วนนะครับ อันนี้ไม่ข่วนนะ แมวราชภัฏเนี่ย สาขาศิลปศึกษาเนี่ย มันจะทิ่มหัว หัวแตกนี่ตายได้นะครับ <laughs> แค่หัวแตกนะครับ ทางไหนพร้อมครับ